การแข่งขันโชว์เต็มรูปแบบกับศิลปินรับเชิญที่แต่ละทีมขนมาเซอร์ไพรส์
รอบนี้ก็เป็นรอบที่เราต้องให้ผู้เข้าแข่งขันในทีมของเรานะครับทำโชว์พิเศษร่วมกับแขกรับเชิญ
ความเดือดของเพลงที่จะทำให้คุณลุกขึ้นมากระโดดอย่างบ้าคลั่ง skill โหดที่ทุกทีมสู้กันชนิดหลังชนฝา
เป็นเคมีใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน
จะอยู่หรือจะไปนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งชมกัน
และใครจะเหลือรอดเป็น 6 คนสุดท้าย Show Me The Money Thailand Season 2 ทุกวันอังคาร 3 ทุ่มครึ่ง